มาแล้วครับสำหรับ ASUS zenbook 14 OLED นะครับปี สองพันยี่สิบสี่ ตัวใหม่เลยนะครับที่มาพร้อมกับ CPU Intel Gen สิบสี่ นะครับอย่างตัว Core Ultra เจ็ด นะครับเรียกได้ว่าเป็นโปรเซสเซอร์ตัวใหม่ล่าสุดจากทาง Intel นะครับที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี เอ ไอ ต่างๆนะครับก็หลักๆเลยเนี่ยเขาก็เคลมว่าประหยัดแบตเตอรี่ขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับและก็ที่สำคัญนะครับก็คือในเรื่องของ IGPU ของเขานะครับก็แรงขึ้นกว่าตัวเก่าเกือบ สอง เท่าเลยนะครับก็คือเป็นตัว Intel Arc นั่นเองนะครับและนอกเหนือจากนี้นะครับเขาก็ยังมาพร้อมกับจอ OLED สาม เค แล้วนะครับซึ่งถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้าอย่างตัว UX สามสี่ศูนย์สี่ เนี่ยตัวนั้นจะมาพร้อมกับจอ สองจุดแปด เค นะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับเขาก็จะมาพร้อมกับจอ สาม เค แล้วนะครับ refresh rate ก็เท่าเดิมเลยครับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นั่นเองนะครับส่วนในเรื่องตัวดีไซน์ครับเท่าที่ผมลองไปดูในเว็บ ASUS ไต้หวันเนี่ยเรียกได้ว่าดีไซน์ดูคล้ายๆเดิมเลยนะครับถ้าเราดูจากภาพ render นะครับแต่ที่ต่างจากรุ่นเก่าหลักๆเลยเนี่ยคือตัวนี้เนี่ยจะไม่ได้มีในเรื่องของตัวสี Sandstorm แล้วนะครับถ้าเป็นตัว UX สามสี่ศูนย์สี่ เนี่ยเขาจะเป็นสี Sandstorm หรือว่าเป็นสีเซรามิกอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าตัวนี้จะมาพร้อมกับสี Foggy Silver นะครับแล้วก็สี Ponder Blue นั่นเองนะครับอันนี้ก็ต้องมารอดูว่าทาง ASUS ประเทศไทยเนี่ยเขาจะเอาสีไหนเข้ามาจำหน่ายกันนะครับแต่เท่าที่ผมเดานะก็น่าจะเป็น Ponder Blue ละมั้งนะครับหรืออาจจะเอาเข้ามาทั้งสองสีเลยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็ต้องลองไปติดตามกันดูนะครับที่โซเชียลมีเดียต่างๆของ ASUS ประเทศไทยได้เลยนะครับส่วนในเรื่องน้ำหนักครับตรงนี้ผมก็ว้าวเหมือนกันเพราะว่าถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้าเนี่ยจริงๆเขามีสอง เอส เค ยู แหละนะครับมีทั้ง เอส เค ยู ที่ไม่ได้มีในเรื่องของการ์ดจอแยกนะครับเป็น Intel Iris หรือจะเป็นรุ่นที่มีการ์ดจอแยกอย่าง อาร์ ที เอ็กซ์ Series นะครับก็ต้องบอกเลยว่าน้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลกว่าๆนะครับซึ่งก็จะหนักกว่ารุ่นใหม่รุ่นนี้นะครับรุ่นปี ยี่สิบสี่ นี้นะครับน้ำหนักของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณแค่ หนึ่งจุดสอง กิโลเท่านั้นนะครับก็ถือได้ว่าเบากว่ารุ่นก่อนหน้าประมาณนึงเลยคิดว่าน่าจะถูกใจสาวก ZenBook กันไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ zenbook 14 OLED ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับส่วนในเรื่องออปชันหรือฟีเจอร์หลักๆของเขาก็ยังมีเช่นเดิมครับในเรื่องของ Number Pad สองจุดศูนย์ ก็มีมาให้นะครับ Camera ไอ อาร์ นะครับหรือว่ากล้องสแกนใบหน้าเนี่ยเขาก็มีมาให้เช่นเดิมหลักๆเลยที่ผมว้าวก็ในเรื่องของตัว CPU ที่เป็นโปรเซสเซอร์ของ Intel ตัวใหม่ล่าสุดนะครับต้องบอกว่าเทคโนโลยีในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยจัดมาเยอะมากๆนะครับสำหรับตัว CPU Intel โดยเฉพาะตัวการ์ดจอนะครับก็ต้องบอกว่ามีสื่อดังๆจากต่างประเทศบางเจ้านะครับเขาจับไปเทียบกับตัว Gaming Intel เลยก็มีให้เห็นเหมือนกันนะครับ frame rate ก็ทำได้ดีกว่าในหลายๆเกมด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าการ์ดจอสำหรับ Intel Gen สิบสี่ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นที่น่าสนใจประมาณหนึ่งเลยครับแต่สำหรับในเรื่องของตัวผลทดสอบโดยรวมนะครับผมก็แนะนำว่าน่าจะต้องรอดูอีกสักระยะหนึ่งนะเพราะว่าเครื่องที่ผมไปเห็นมาจากสื่อต่างประเทศหลายๆช่องใน YouTube เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเครื่อง demo นะครับก็เรวง driver อาจจะยังไม่เข้าที่นะครับก็อาจจะต้องรอดูสักระยะหนึ่งก่อนนะครับหรือถ้าจะให้ชัวร์เลยนะครับก็รอติดตามดูจากสื่อไทยก็ได้นะครับก็คิดว่าน่าจะมีรีวิวกันให้เห็นเร็วๆนี้ละมั้งนะครับยังไงก็ลองไปติดตามดูกันได้เลยนะครับสำหรับทาง S-DIMENSION เนี่ยก็มาอัปเดตสเปคคร่าวๆนะครับสำหรับ ZenBook ASUS 14 OLED สอง พันยี่สิบสี่ นะครับ ก็คิดว่ารายละเอียดโดยรวมนะครับ ยังไงก็ต้องลองไปดูตามสื่อไทยดังๆ กันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ยังไงก็มีรีวิวให้เห็นกันอยู่แล้วนะครับ และสำหรับคลิปนี้ของ S-DIMENSION ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ